รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ตอนที่แล้วใน Trip Finder หาเรื่องเที่ยวครับเราอยู่กันที่เมืองมรดกโลก Hoi An ครับเมืองที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำทูโบนครับ เรามีโอกาสได้ล่องเรือครับชมวิถีชีวิตของชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำครับจากนั้นซิ่งมอเตอร์ไซค์กันต่อครับไปยังหมู่บ้านปลูกผักครับและมีโอกาสได้เข้า cooking class นะครับในการทำบั้นแซวหรือว่าขนมเบื้องยวนอีกด้วยครับ เดินทางกันต่อครับมาชมอดีตของความโหดร้ายของสงครามที่ Hoi An War Memorial ครับ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปเรียนรู้ขั้นตอนการผลิตผ้าไหมครับที่ Hoi An Silk Village ครับ ความน่าสนใจของ Hoi An ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับติดตามต่อได้ใน Trip Finder หาเรื่องเที่ยวในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 Galapagos
เรายังอยู่กันที่เมือง Hoi An ครับเมืองมรดกโลกที่ตั้งอยู่กลางประเทศเวียดนามเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่สำรวจเมือง Hoi An มาทั้งวันครับทั้งล่องเรือนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ก็เข้าสู่ช่วงเย็นของวันสุดท้ายของที่นี่แล้วล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาเยือนที่นี่สักครั้งเหมือนผมนะฮะความรู้สึกก็คงไม่ต่างกันครับเวลาผมอยู่ที่นี่ครับผมรู้สึกว่าเวลาเดินช้ามากๆครับจนบางครั้งเนี่ยเหมือนจะหยุดหมุนเลยทีเดียวนะครับส่วนตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมสำรวจย่านเมืองเก่าของ Hoi An นะครับด้วยวิธีสุดคลาสสิกครับนั่นก็คือการปั่นจักรยานนั่นเองครับ ไม่แน่นะครับวิธีนี้อาจจะทำให้ผมเข้าใจและก็สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคน Hoi An ก็เป็นได้ครับ สถานที่แรกบนเส้นทางจักรยานของเรานะครับก็คือที่นี่ครับสมาคมจีนฟุกเกียนหรือว่าฮกเกี้ยนครับที่นี่เป็นศูนย์รวมของชาวจีนที่อพยพมาในช่วงปีพ.ศ. 2388 นะครับถึง 2428 ถือว่าเป็นสมาคมจีนที่เก่าแก่ที่สุดใน Hoi An ครับที่นี่เขาใช้เป็นที่พบปะพูดคุยนะครับรวมถึงบูชาบรรพบุรุษอีกด้วยครับภายในครับมีวัดที่สวยงามครับให้ได้สักการะแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยครับ สมาคมจีนฟุกเกียนะครับเราปั่นมาตามถนนตันฟูไม่ไกลครับเราก็เข้ามาสู่ย่านใจกลางเมืองครับที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายครับมารวมตัวกันที่นี่ผมว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับอยู่ Hoi An เวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วล่ะ แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับคือแลนด์มาร์คของ Hoi An ครับนี่คือสะพานญี่ปุ่นนะครับ ตามประวัตินะครับเล่าว่า 400 ปีก่อนนะครับมีชุมชนชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ชุมชนชาวจีนอาศัยมาอยู่ที่นี่นะครับเป็น2ฝั่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้สร้างสะพานแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะเชื่อม2ฝั่งเนี่ยเข้าหากันนะครับภายหลังเนี่ยญี่ปุ่นมีนโยบายปิดประเทศนะครับแล้วก็ย้ายตัวออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองฝั่งเนี่ยก็จะกลายเป็นของชุมชนชาวจีนแล้วก็ชุมชนชาวเวียดนามครับนี่คือสะพานญี่ปุ่นนะครับแลนด์มาร์คของ Hoi An ครับ สะพานญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในปีวอกครับแล้วก็สร้างเสร็จในปีจอครับชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ามีมังกรอยู่ใต้พิภพครับโดยส่วนหัวอยู่ที่อินเดียส่วนหางอยู่ที่ญี่ปุ่นและส่วนลำตัวอยู่ที่เวียดนามครับพอมังกรพลิกตัวทีก็จะเกิดแผ่นดินไหวและก็ภัยพิบัติครับจึงมีการสร้างสะพานครอบไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มังกรเกิดการพลิกตัวนั่นเองครับ ส่วนบริเวณกลางสะพานครับมีเจดีย์รูปทรงจัตุรัสที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่ดิกแดและก็ตันวูครับบุคคลสำคัญในตำนานของ Hoi An อีกด้วยครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับเราก็เดินข้ามสะพานมาครับเราก็มาเจอตลาด โคมไฟครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นสินค้าเด่นของ Hoi An เลยทีเดียวนะครับใครมาแล้วไม่มาถ่ายรูปที่นี่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะลองทำมากๆครับเพราะว่าเห็นเขาทำกันเยอะมากที่นี่นะฮะแต่จะเป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามพร้อมๆกันครับ วันนี้นะครับทิ้งท้ายด้วยการลอยโคมครับลอยโชคไม่ดีออกไปแล้วก็นำโชคดีๆกลับมาสู่ผมเองแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับมาเรามาลอยโคมพร้อมๆกันครับ ไม่แตกอ่ะ ก็เป็นการละเล่นนะครับของเวียดนามนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าปาหีนั่นเองครับ ภาษาไทยบ้านเราเรียกว่าปิดตาตีหม้อ เมื่อสักครู่ปิดตาตีหม้อโดนแล้ว แต่หม้อไม่แตก อันนี้เสียตังค์ฟรีครับคุณผู้ชม ถ้าใครมา Hoi An ลองมาเล่นดูนะ และนี่ก็คือ Hoi An ในความทรงจำของผมนะฮะ ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งครับ แต่ช่วงหน้าผมจะพาคุณเดินทางกันต่อครับ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation ดาวน์โหลดนิตยสารเที่ยวรอบโลก และนิตยสาร Barefoot ได้ที่ Travel Book Application อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก MSIG
ออกเดินทางจาก Hoi An ครับด้วยการนั่งรถมาที่เมืองดานังครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นั่งเครื่องบินนะฮะต่อมาที่กรุง Ha Noi ครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ก็มาถึงที่นี่ครับ เมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสนะฮะเมื่อมาถึง Ha Noi ครับคือความแน่นครับคุณผู้ชมครับ แน่นไปด้วยตึกรามบ้านช่องครับ แล้วก็ผู้คนรวมถึงการจราจรด้วยนะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ ผมขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวย่านสุดฮิตใน Ha Noi แล้วกันนะครับ นี่คือย่านโอควอเตอร์ครับ และนี่คือทะเลสาบคืนดาบ หรือว่าหวานเกี่ยม Lake นั่นเองครับ ในอดีตนะครับพระเจ้าเลไทโตได้นำดาบจากเต่าศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสาบแห่งนี้ครับไปต่อสู้กับพวกต้าหมิงจนปลดปล่อยประเทศให้เป็นอิสระครับภายหลังพระองค์ทรงเรือมาที่กลางทะเลสาบครับเพื่อคืนดาบให้กับเต่าศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่มาของทะเลสาบวานเกี่ยมหรือทะเลสาบคืนดาบนั่นเองครับ เดินเล่นแถวทะเลสาบสักพักครับผมก็รู้สึกเหนื่อยครับผมก็เลยมาเจอที่นี่ครับร้านอาหารบนตึกอัลโดโอ้โหบรรยากาศดีมากๆครับ เอกลักษณ์ของ Ha Noi อีกหนึ่งอย่างครับก็คือการจราจรนั่นเองครับเป็นการจราจรที่สับสนยุ่งเหยิงวุ่นวายมากๆครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะว่าผมจะเล่นอะไรกับการจราจรที่นี่ได้บ้างครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมมาฮานอยและอยากมาทำมากๆครับก็คือการนั่งจิบ น้ำมะนาวแบบนี้นะครับแล้วก็ชมจราจรที่วุ่นวายของเมืองฮานอยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างคุณผู้ชมไปข้ามถนนให้คุณผู้ชมดูเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าการข้ามถนนต้องใช้ใจข้ามเท่านั้นนะครับตานี่ไม่เกี่ยวเลยทีเดียวแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมทำประกันมากับ MSIG แล้วเรียบร้อยนะครับกับ Mobile Application ของเขานะครับถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาก็ มีคนรับผิดชอบแล้วล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอนั่งจิบน้ำมะนาวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปข้ามถนนให้ดูนะครับ แล้วเจอกันครับฮานอย ที่สุดท้ายครับก่อนที่เราจะโบกมือลาฮานอยครับคือที่นี่ครับ36 Street นั่นเองครับเป็นย่านหัตถกรรมเก่าที่มีประวัติยาวนานกว่า600 ปีครับคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่ก็จะแปรสภาพเป็น night market ครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะคึกคักไปด้วยชาวเวียดนามแล้วก็ชาวต่างชาติครับที่มาจับจ่ายซื้อของครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้างานฝีมือที่ทำจากไม้เครื่องเขินนะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็หาถนนที่ใช่อยู่นะครับแล้วก็จะหาร้านแวะอยู่นะครับ ในที่สุดครับผมก็มาเจอร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับในประเทศคอมมิวนิสต์แบบนี้นะฮะมีสินค้าหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือโปสเตอร์นั่นเองครับเนื่องจากโปสเตอร์ที่นี่นะครับเป็นศิลปะที่หาชมได้ยากครับเพราะว่าวาดด้วยพู่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อความในโปสเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็บ่งบอกถึงความมีวินัยครับเป็นคำสอนนะฮะของลุงโฮด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นของฝากที่ดีเลยทีเดียวครับ Hello Hello เฮ้ยจะปะจะปะ จะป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 ะ เดินมาสักพักครับผมก็บังเอิญเจอวัยรุ่นชาวเวียดนามเป็นแก๊งเลยทีเดียวครับผมก็เลยขอชนแก้วเขาหน่อยครับ นี่แหละครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟนั่งเมาส์ครับแล้วก็เป็นที่รวมของวัยรุ่นนะครับที่ถนนฮังบงนั่นเองนะครับแถว 36 Street นะฮะถือว่ามีสีสันมากๆคุณผู้ชมถ้ามาฮานอยห้ามพลาดเลยเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงครับ สุดยอดจริงๆเลย การเดินทางของ Trip Finder ยังดำเนินต่อไปนะครับติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับรับรองสนุกแน่นอน
สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation ดาวน์โหลดนิตยสารเที่ยวรอบโลก และนิตยสาร Barefoot ได้ที่ Travel Book Application อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก MSIG
ออกเดินทางจาก Hoi An ครับด้วยการนั่งรถมาที่เมืองดานังครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นั่งเครื่องบินนะฮะต่อมาที่กรุงฮานอยครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับก็มาถึงที่นี่ครับเมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสนะฮะเมื่อมาถึงฮานอยครับคือความแน่นครับคุณผู้ชมครับแน่นไปด้วยตึกรามบ้านช่องครับแล้วก็ผู้คนรวมถึงการจราจรด้วยนะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับผมขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวย่านสุดฮิตในฮานอยแล้วกันนะครับนี่คือย่านโอควอเตอร์ครับและนี่คือทะเลสาบคืนดาบหรือว่าหวานเกี่ยม Lake นั่นเองครับ ในอดีตนะครับพระเจ้าเลไทโตได้นำดาบจากเต่าศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสาบแห่งนี้ครับไปต่อสู้กับพวกต้าหมิงจนปลดปล่อยประเทศให้เป็นอิสระครับภายหลังพระองค์ทรงเรือมาที่กลางทะเลสาบครับเพื่อคืนดาบให้กับเต่าศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่มาของทะเลสาบวานเกี่ยมหรือทะเลสาบคืนดาบนั่นเองครับ เดินเล่นแถวทะเลสาบสักพักครับผมก็รู้สึกเหนื่อยครับผมก็เลยมาเจอที่นี่ครับร้านอาหารบนตึกอัลโดโอ้โหบรรยากาศดีมากๆครับ เอกลักษณ์ของฮานอยอีกหนึ่งอย่างครับก็คือการจราจรนั่นเองครับเป็นการจราจรที่สับสนยุ่งเหยิงวุ่นวายมากๆครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะว่าผมจะเล่นอะไรกับการจราจรที่นี่ได้บ้างครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมมาฮานอยและอยากมาทำมากๆครับก็คือการนั่งจิบ น้ำมะนาวแบบนี้นะครับแล้วก็ชมจราจรที่วุ่นวายของเมืองฮานอยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างคุณผู้ชมไปข้ามถนนให้คุณผู้ชมดูเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าการข้ามถนนต้องใช้ใจข้ามเท่านั้นนะครับตานี่ไม่เกี่ยวเลยทีเดียวแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมทำประกันมากับ MSIG แล้วเรียบร้อยนะครับกับ Mobile Application ของเขานะครับถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาก็ มีคนรับผิดชอบแล้วล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอนั่งจิบน้ำมะนาวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปข้ามถนนให้ดูนะครับ แล้วเจอกันครับฮานอย ที่สุดท้ายครับก่อนที่เราจะโบกมือลาฮานอยครับคือที่นี่ครับ36 Street นั่นเองครับเป็นย่านหัตถกรรมเก่าที่มีประวัติยาวนานกว่า600 ปีครับคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่ก็จะแปรสภาพเป็น night market ครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะคึกคักไปด้วยชาวเวียดนามแล้วก็ชาวต่างชาติครับที่มาจับจ่ายซื้อของครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้างานฝีมือที่ทำจากไม้เครื่องเขินนะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็หาถนนที่ใช่อยู่นะครับแล้วก็จะหาร้านแวะอยู่นะครับ ในที่สุดครับผมก็มาเจอร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับในประเทศคอมมิวนิสต์แบบนี้นะฮะมีสินค้าหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือโปสเตอร์นั่นเองครับเนื่องจากโปสเตอร์ที่นี่นะครับเป็นศิลปะที่หาชมได้ยากครับเพราะว่าวาดด้วยพู่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อความในโปสเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็บ่งบอกถึงความมีวินัยครับเป็นคำสอนนะฮะของลุงโฮด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นของฝากที่ดีเลยทีเดียวครับ Hello Hello เอ้ยจะปะตะปะ จะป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 ะ เดินมาสักพักครับผมก็บังเอิญเจอวัยรุ่นชาวเวียดนามเป็นแก๊งเลยทีเดียวครับผมก็เลยขอชนแก้วเขาหน่อยครับ นี่แหละครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟนั่งเมาส์ครับแล้วก็เป็นที่รวมของวัยรุ่นนะครับที่ถนนฮังบงนั่นเองนะครับแถว 36 Street นะฮะถือว่ามีสีสันมากๆคุณผู้ชมถ้ามาฮานอยห้ามพลาดเลยเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงครับ สุดยอดจริงๆเลย การเดินทางของ Trip Finder ยังดำเนินต่อไปนะครับติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับรับรองสนุกแน่นอน
สนับสนุนโดย นาย่าล้อแม็กคุณภาพจาก PP Super Wheel คิดถึงเครื่องเสียงรถยนต์ คิดถึง Rocket Sound
6 ชั่วโมงในฮานอยผ่านไปไวมากๆครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะโบกมือลาฮานอยเพื่อไปยังจุดหมายต่อไปของเราแล้วล่ะครับ 2 ทุ่มครึ่งครับที่ฮานอยแล้วก็หน้าสถานีรถไฟครับนี่คือประตูสู่ซาปาครับเมืองที่เปรียบเสมือนสวิตเซอร์แลนด์ของเอเชียเลยทีเดียวนะครับตอนแรกนะฮะที่นี่คือทางเดียวที่จะไปซาปานะครับแต่วันที่ 29 เดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็น วันแรกนะครับที่จะเปิดเส้นทางซาปาเส้นทางใหม่ก็คือรถบัสนั่นเองครับใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงแต่ผมขอใช้เส้นทางคลาสสิกก่อนแล้วกันนะครับกับรถไฟนอนนะครับ 12 ชั่วโมงเต็มๆไปเจอกันที่ซาปาครับ ขบวนรถไฟสู่ลาวไกนะครับมีวันละ4ขบวนครับคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่ตอนทุ่ม 40นะครับมา2ทุ่ม35 3ทุ่ม10แล้วก็3ทุ่ม50นะครับโดยจะถึงลาวไกลนะฮะในเวลาที่ไล่ๆเลี่ยกันนะครับประมาณตี 4ถึงตี 5นั่นเองครับแล้วก็นี่ก็เป็นการเดินทางแบบรถนอนครั้งแรกของผมเลยนะคุณผู้ชมนะก็น่าตื่นเต้นเลยทีเดียวครับเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของนักเดินทางทุกคนนะฮะที่จะเดินทางไปซาปาครับต้องผ่านรถไฟเส้นนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเรานั่งรถไฟครับขึ้นมาจะไปที่ซาปานะครับแต่เราจะต้องไปลงที่สถานีลาวไกซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับฝนข้างนอกนี่ตกเลยทีเดียวนะครับตามกำหนดการเดิมเนี่ย ปกติเนี่ยรถไฟที่เนี่ยจะถึงประมาณตี 5:30นะครับมันจะ delay ไปถึงประมาณ 7 โมงเช้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมารีวิวนะฮะรถไฟกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับปกติเนี่ยรถไฟจะมี2ประเภทนะครับคือตู้ที่เป็นของรัฐบาลแล้วก็ตู้ที่เป็นของเอกชนนะครับหลายๆบริษัทเอามาต่อกับโบกี้รัฐบาลนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นโบกี้ที่4นะครับซึ่งลักษณะเนี่ยจะค่อนข้างหรูหรากว่าของเราเดี๋ยวผมพาให้ดูนะฮะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว โอเคนะครับสำหรับใครที่จะ ล้างหน้าแปรงฟันนะฮะก็มี นี่นะฮะให้ล้างหน้าแปรงฟัน ซึ่งตอนเช้าเนี่ยจะมี Morning Call นะครับตอนประมาณ 5:30 ลักษณะทางก็จะประมาณนี้แคบครับไม่สามารถสวนกันได้2คนนะครับก็อาจจะต้องถ้ามีสัมภาระเนี่ยจะต้องเข้าไปหลบในห้องนะครับถึงจะเดินได้ ตามมาครับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนนะฮะเพราะว่าเข้าห้องปิดห้องกันหมดแล้ว นี่เป็นครั้งแรกครับของการเดินทางบนรถไฟแบบนี้นะฮะรถไฟตู้นอนครับเอาเป็นว่าเรามาซ้อมใหญ่ก่อนที่จะไปลุยกันที่รัสเซียนะครับ โอเค สำหรับใครนะฮะที่มาแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเสบียงอะไรบ้างนะครับเขามีนี่ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับสามารถ ชงกาแฟได้นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่เตรียมมาอย่าให้ขาดนะครับสำหรับใครที่หิวนี่ มีน้ำร้อนให้นะครับอันนี้เป็นโบกี้ของเขานะครับ ห้องน้ำมีไหมห้องน้ำมีครับคุณผู้ชมครับนี่ เป็นอย่างนี้ครับ WC คือห้องน้ำนะครับนี่ก็สามารถ เข้าไปได้แต่ห้องอาบน้ำนี่ไม่มีนะฮะ มาถึงโบกี้ของเราแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูในห้องนะฮะ ปุ๊บ อาจจะดูลึกลับนิดนึงครับอันนี้เป็นตู้ของเรานะครับซึ่งลักษณะเนี่ยความหรูหราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับตู้เมื่อกี้นะครับราคาอาจจะต่างกันอันนี้แล้วแต่อยู่ที่ใครที่จะเลือกนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับห้องหนึ่งมี4เตียง ตามมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องของเรา เปิดเข้ามาครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นเพื่อนร่วมห้อง2คนนะฮะเป็นสาวสวยด้วยนะฮะ อันนี้ชาวเวียดนามหรือชาวไทยอันนี้ไม่สามารถระบุได้นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยฮะก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายครับมีขนมแล้วก็น้ำให้ทานด้วยนะครับและมีทีวีนะครับรวมถึงเครื่องเสียงให้ได้ฟังกันด้วยนะฮะนี่ก็แบบห้องแบบ soft sleeper 4เตียงนั่นเองครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายใช้ได้คุณผู้ชมนะและเราก็ใช้เวลานะฮะประมาณ 12 ชั่วโมงครับจาก Ha Noi นะครับ330 กิโลเมตรเราก็มาถึงที่นี่ครับ ลาวไกลครับประตูสู่ซาปานั่นเองครับคุณผู้ชมครับการเดินทางของ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวในเวียดนามยังคงดำเนินต่อไปนะครับแล้วก็จุดหมายสุดท้ายของเราก็คือซาปาหลังคาแห่งอินโดจีนครับสัปดาห์หน้า 5 ทุ่มทางททบ 5 แห่งนี้เรามาชมความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆราตรีสวัสดิ์ครับ